สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันในช่องปาย Channel เนาะวันนี้เราจะมาสอนวิธีการนั่งแบบนี้เลยนะคะ นี่แบบนี้ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนเอาพรมมานะคะ พรมพรมพรม แล้วก็ กด อ่าพรม แล้วก็กดนั่งค่ะ แล้วก็ กดไปที่ Pose Mode นะ แล้วก็มันจะขึ้นแบบนี้เลยนะ ทุกคนก็ปรับนะ แล้วก็ทุกคนก็ นอนก็ได้นะ นอนบนโซฟาก็ได้นะ นี่แบบนี้นะคะ นี่ถ้าเวลาอ่าเรานั่งปกติใช่ไหมคะ มันจะไม่สามารถทำได้นะ มันจะไม่สามารถขยับไปให้ใกล้ผู้ชายหรือให้ใกล้เด็กก็ได้นะ มันจะแบบไม่ไม่นัวค่ะทุกคน ลองใช้พรมดูนะคะ มันจะเป็นแบบนี้เอง นี่ นี่เห็นไหมนอนบนตักก็ได้นะน่าเอ็น ใครจะเอาเป็นทำเป็นฉากก็ได้นะ เราจะทำมันหน้าแดงๆหน่อยนะ นี่ ลองเอาไปเล่นดูนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะ